โอ้โหย โอ้โห สุดยอดสุดยอดสุดยอดเลยโอ้โห
การลาเจ้าคุณนาจะเล่นไปทั้งพูน
เอา ยังอยู่เสยพี่น้อง โอ้สุดยอดเลยสุดยอดเลยพี่น้องโอ้ยหลุดหลุดหลุด โอ้ย พี่น้องเอ้ย อ่าได้ปูได้ปูพี่น้องโอ้ย แต่พอมันบดินอ๋อนี่นี่ครับพี่น้อง นี่นี่นี่พี่น้องเอ้ยนี่นี่นี่
นั่น
อุ้ยอุ้ยปลาแล้วนี่
เอาเนี่ย ให้เอาป่าบ่ได้ให้โดดน้ำ
เอา
อ่าสวัสดีครับ
เมื่อนี้พี่น้อง เมื่อนี้หนุ่มอุดรเนาะ
ต้น ผมซื้อต้น
ต้นเนาะ
ครับ
สิว่าไปเอ่อ ตก
ตกปลาเห็ดคน
ไอ้โคนปลาหมึกน้ำเนาะ
เนี่ย
เตรียมไปสองสองอ่าสองอย่าง
สองอย่าง
เอ่อเอามาได้อย่างหนึงให้ได้อย่างหนึงเนาะ
เนี่ย
อำเภอบ้านเนี่ย
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองเลยพี่น้อง ไปลุยกันครับพี่น้องไป จะเป็นยังไงครับพี่น้องจะได้บ่ไปครับ นี่พัทยา สี่แยกพัทยานุกูลเด้อ อยู่ถนนสายสองพี่น้อง แดด ไปนาบ็อกกิ้งเด้อพี่น้องเด้อ ออกซ้ายก็สิลงบ็อกกิ้งสตรีท แล้วตรงไปเขารถ ห้ามย้อนสอนนะครับเด้อ ไปครับไปครับนี่ครับเป็นทางลงชายหาดเนาะ เอ่อถนนที่ออกถนนหน้าบ็อกกิ้งเด้อพี่น้องเด้อ บอก ฮะยอดครับ ยอดว่ะ เปิดเป็นดีเจป่ะ ไปครับพี่น้องบ้านนี้ พามาเล่น ถนนชายหาดเนาะพัทยาใต้เนาะ พูดครับบอกกิ่งอยู่พูนทางพูนครับพี่น้องไปไกลทางเขา นะครับ จุดหมายเฮาอยู่เมื่อนี้อยู่
เอาของสาว
หาดพัทยาเด้อ นี่ครับพี่น้องทางเขานี่ครับ ขวามือครับแผ่นว่างขวามือเนี่ยก็จะเป็นทางเขาบอกกิ่งครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นบาร์ ที่ทางเขาบอกกิ่งครับพี่น้อง นะครับ การ แซนเซอร์เนาะ คุณว่าพัทยา ไปครับพี่น้องลองมือเลยสิลองมือบาทนี่ ลุ้นกันครับสิได้ปลาป่ะ
โอ้ย
เอาเป็นจังไงป๋า ตอนนี้บ่
บ่เลย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เฮาสิ
ได้บ่นอนนี่
สิคือบ่นอมื้อนี้สิได้ปลาเมื่อ ต้มป่นบ่นี่ <laughs> เอาดูกันครับพี่น้องบ่แน่นะครับ ปลายังอาจสิยังบ่เข้าเนาะ รอจังหน่อยครับ นะครับมื้อนี้เฮาก็ เหยื่อที่ใส่ก็เป็นกุ้งเด้อครับเด้อ นะครับเหยื่อ นี่ครับ ใส่สองหมาครับพี่น้อง กันพลาด ยังพี่น้องมาลุ้นกันพี่น้อง เอา อยู่บ่พี่น้องอยู่บ่เนาะ มันคือบ่สู่บ่ดินนะ ปกติมันถ้าปลากินมันต้องดึงแม่นี่มันคือ ปลาอย่างเนาะเนี่ยสู้อยู่ตัวหน่อยบ่ ตัวหน่อยตัวหน่อย โอ้โห
ไงอยู่
โคตรเฮ็ดโคตรตัวพี่น้องโอ้ย สุดยอดสุดยอดเลยพี่น้องนี่ครับ เห็นไหน สุดยอดเนาะ โอ้ได้กินได้กินพี่น้องเอ้ยสุดยอดเลย
โอ้ยผูกยังให้ถือกเว้ย
ฮะ
เจ้าพ่อได้เปลี่ยนป่ะ
ข่อยใส่ตะกัวไงข่อยแกงไก่ยังวะปลามอยู่ไก่ยังวะ
ของผมกับตะกัวคือกันคือ
อยู่ปะป๋า ฮะ คืออยู่ปะ
บ่คืออ่ะ
บ่คือปะ
ดึงไปแล้ว
ไม่ มาลุ้นกันพี่น้อง ทีมงานทีมงานมาเนี่ย อยู่ปะ
วางแล้ววางแล้วบ่ได้บ่ได้
บ่ได้ปะ
บ่
เอาปไอ้แปรมาโอ้ยมีแต่ตะกัวตีน้ำปับๆอยู่อ้าวบ่แม่นเอาไหมไหม โอ้นี่นักท่องเที่ยวมาเล่นพัทยาเนาะ <laughs> โอ้สวัสดีครับ <laughs> คุยกันคุยกับเรารู้เรื่องกันจะคุยกับเราอยู่คุยบ่รู้เรื่อง <laughs> โอ้ย เดี๋ยวเพิ่นรวย เพิ่นสิมาเล่นน้ำเด้อบาดเนี่ยสิตก เกี่ยวไอ้กระโปรงเพิ่นเด้อบาด
ไม่ได้เกี่ยวกับผม
เออ
นี่ก็พอ
อ๋อสู้สู้สู้ ครับผม แล้วพี่น้องลุ้นลุ้นลุ้นเอาลุ้นป๋าบ่ ป๋าบ่พี่น้องลุ้นกันลุ้นกันโอ้ย
ความ
ขามเหือ โอ้ย บอกแล้วมันเกขามเหือยังวะ
เจ้าคือไปทั้งพูน
แกงไปนี่มันไปพี่
เอ้ยเจ้าเจ้าคือไปทั้งพูน
โอ้ยมีป๋าบ่เมื่อกี้นี่
มี
โอ้ย ตายตายตายพี่น้องเอ้ย
เจ้าคือไป
แกงไปทางนี้มันไปทางพูนพี่น้อง
การลาเจ้าหน้าแต่แล่นไปทั้งพูน
เอา ยังอยู่เสือพี่น้อง <laughs> โอ้สุดยอดแล้วสุดยอดแล้วพี่น้องโอ้ยหลุดนี่ครับนี่ครับ <laughs> มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวมา
บนาเสือเลย <laughs> เอาปิดก่อนปิดก่อน
Con mực làm gì mà câu được cả bờ biển.
เนาะโอ้เวียดนามตัวนี้
โอ้ เวียดนามบ่เออดีดีดีเห็นบอล เห็นบอลพี่น้องนี่นี่นี่ <laughs> โอ้เบาเบาเล่าบ่ได้บ่พี่น้องเบาเล่าบ่ได้บ่
Thank you.
ครับผมบ๊ายบาย
ว่าป่านเห็นคนจัง นั่น
อยู่บ่เนาะบาดนี้ บ่อยู่อ่ะ มันหนักๆไปคล้ายว่ามันติดถุงติดหยังนะเอาลุ้นกันพี่น้องว่าสิมีปลาบ่
ปู
อ้าวพี่น้องเอ้ย อ่าได้ปูได้ปูพี่น้องโอ้ย สะพอมันบ่ดิ้นอ๋อนี่นี่ครับพี่น้อง นี่นี่นี่พี่น้องเอ้ยนี่นี่นี่
ปูจันนะ ปูจันนี่ไอ้ปูปูไอ้ยังก็ไอ้ ไอ้ยังก็เขาเอิ้น
ปูยังนี่
ไอ้
จะเปิดไฟแฟลชเลยนะ โอ้นี่พี่น้องจับ
ไอ้ที่เขาหักกล้ามไหมยังก็วะลืมซื้อมัน
ปูยังพี่น้องนี่นี่ครับพี่น้องกินเบ็ดโอ้ย
ลืมซื้อมันแล้วปูจันบ่หรือยังวะ
พี่พี่พี่กล้องตัวพี่กล้องตัวพี่กล้องตัวกบพี่อัน
อันนี้
นี่ครับพี่น้องโอ้ยปูยังนี่พี่น้องเบิ่งเอา ยังนี่มันกินเบ็ดบ่าวนครพนมนี่ครับพี่น้อง สะพอมันบ่ดิ้นมันบ่ ดึงอะนะมันมากหนักๆเนาะ นี่ครับพี่น้องโอ้ย เห็นไหม สุดยอดว่าเมื่อนี่
เอ อ
โอ้ยขาเมื่อยอีกแล้ว ตากำลังตอบพี่น้อง ลุ้นกันครับลุ้นกัน ยังวะ
เอาไหมเอาเอา
เอาไหม ยังวะ ลุ้นโอ้มันตอดซื้อๆวะ
ตอนแล้วตอนแล้ว
ยังวะ อะไรดิ ตอนนี้คือเงียบเลย ตัวแล้ววะ
นั่นตอนแล้วนะ
ฮะ
นั่นเอาเนี่ย
อุ้ยเอ้ยปลากันดิ
ให้เอาป่าบ่ได้ให้โดดน้ำโอ้ย
อุ้ยเอ้ยปลากันดิ
เห็นบ่
ใส่ใส่เห็นปลาเลย
มันไปแล้ว
ไปแล้ววะ โอ้ยไม่เห็นปลาเลย ดึงแม่ดึงแม่ดึงแม่ โอ้ย ไปว่าจะไปจับปลาเหรอ ยัง
จะไปจับปลาเหรอ เฮ้ย โอ้
พี่เนาะ
ไปว่าจะไปจับปลา
พี่เนาะ ใจบ่น้ำกับหูน้ำกับหู โอ้ยบ่ได้บ่ได้ปลาซ้ำบาทนี่
โอ้ยผู้นึงบอกให้โดด
อีหยังวะ
อันผู้นึงบอกให้ซับ
โอ้ย
บอกให้ก็จะโอนมาให้
น้ำกับหูน้ำกับหู เป็นหยัง ได้แล้วบ่เอาเอาเอา ใส่ใส่ใส่ ปลา
มาได้เลยเว้ย
ปลาปลาบ่
เออนี่
โอ้โหย โอ้โหยสุดยอดสุดยอดสุดยอดเลยโอ้โหย
ใหญ่มาได้
ได้กินปลาได้กินปลาโอ้โหสุดยอดเลย เยี่ยม
บอกแล้วว่าใหญ่มาได้
โคตรง่ายขึ้นบ่
ง่ายตัว
เอาเอาโอเคโอเคนี่ครับพี่น้อง ปูเลยปล่อยมันนะครับปล่อยมันปล่อยมันไป ตัวเดียวนึงได้มาตัวเดียวปล่อยมันซะนี่ครับพี่น้อง นี่ครับ ไปเลย นะครับพี่น้องมื้อนี้ก็สรุปแล้วเฮาก็ได้อยู่ สองสาม แต้มเนาะ มาลุ้นกันว่า
ไม่สุดท้ายสิได้บ่
ในสุดท้ายของหนุ่มอุดร เป็นจังได อุดรหรือหยังก็
ร้อน
อุดรเนาะ ว่าสิเป็นจังไดพี่น้องสิได้เพิ่มบ่ เพราะมื้อนี้ก็ มากินบรรยากาศมาเที่ยวบรรยากาศพี่น้อง พามาชมบรรยากาศ พอสมควรแล้ว ลุ้นกันครับว่าไม่
ลองมึงว่า
เป็นจังไดไหม
แต่ก่อนมันบ่เป็นจังซี่
เออสมัยตะกี้มันบ่เป็นสิเด้พี่น้องเด้ ตะกี้นี่อุ้ยว่าแต่ย้อนลงเนาะ
ตับตับตับอย่างเดียว
ปลามันหลายเด้ตะกี้พี่น้องเมื่อเป็นห้าสิบ หลายปี ผ่านมาแล้วบ่ได้มาบ่ได้บ่โดนแล้ว ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณที่รับชมเด้อครับเด้อขอให้ ทุกคนสุขภาพแข็งแรงครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เออบาทเลย ไปครับพี่น้อง เดี๋ยวลากันเด้อพาเบิ่ง บรรยากาศได้พี่น้องเด้อ ว่าตรงไปเลยแล้วจะเอาปีละ ประมาณเรา ไปครับน้องคนไป ไปครับ
นั่นเอาเนี่ย
อุ้ย
ปลาซะสิ ให้เอาปลาบ่ได้ให้โดดน้ำโอ้ย เป็นบ่
สายใส่เห็นป่าเลย
มันไปแล้ว
ไปแล้วบ่